ครูจะพาเล่นเกมกอดตะกร้อกระต่ายสลับส่งนะ อันนี้คือชื่อเกมครูจะให้อ่ะครูจะสาธิตให้ดูก่อน
เพื่อนลงไปด้านหลังไม่ต้องมากอดกู
สมมุติคนแรกของแก๊งอ่ะแก๊งถือไว้ก่อนให้ถืออยู่ในระดับอกแบบนี้แล้ววิ่งจากขา
ฮะ ลงด้านหลังไม่ต้องมากอดให้กอดตะกร้อไม่ใช่หรอไปลงไปมึงไงลงไป
ฟังก่อนแฟ้ม แล้ววิ่งจากขาขวาขาเดียวเด้อกระโดดมาแบบนี้
ใครจะถึงก่อน
พอมาถึงตรงนี้ให้สลับเป็นขาซ้ายแล้วก็กลับไป
แค่นี้เหรอ
ส่งต่อให้เพื่อน ส่งต่อให้เพื่อนแล้วคนที่เสร็จก็นั่งลง
คนนี้ไหว อะไร
สลับไปเรื่อยๆจน
ไม่ไม่เป็นไร
แล้วก็ไปต่อแถวเรื่อยๆจนจนครบทุกคน
ผมไม่อยากดูผมอะไร
โอเคไหม
ยังไงยังไงถ้าเราทำเสร็จผมก็มานั่งอยู่
เออ
เออ
แก๊งก็มานั่งตรงที่เดิมแล้วคนต่อไปก็ไปก็มานั่งต่อแถวใครนั่งฟังก่อน
อย่าอย่าก็ไม่อยากให้เขาเล่น ก็เอาเขามาทีมกูดิ กูถูกกูไหน
ฟัง
แนวนั้นคือของเขา
ใครนั่งครบทุกคนแล้วร้องว่าเฮ้ทีมนั้นถึงถึงจะชนะ ถ้าสมมุติเราเสร็จก่อนถ้าเรานั่งแล้วไม่ร้องก็ไม่ชนะนะ
จำนะจำจำ
อ่ะ
พูด
ถือไว้ถือไว้ให้อยู่ในระดับอก
โอ้ย
ขาขวาก่อนแล้วก็ขาซ้าย ดูช่วยกันเด้อดูดูทีมเพื่อนช่วยกันใครไม่สลับก็ฟาว ฟังฟังฟังกฎกติกา แล้วก็ฟังเสียงนกหวีดหนึ่งสอง อ่ะสลับขา ส่งอ่ะนั่งนั่งนั่งไว้
แขนขวา
ขยับขยับออก
ได้เดี๋ยว
นั่งด้านข้าง
เฮ้ยแขนขวานั่งนั่งเดี๋ยวนั่งดิส่งต่อให้ผม
แฟ้มแฟ้มกับเสือขยับออกจากตัวให้
ครูครับแขนเปล่าครับ
อ่ะสลับขา
นั่งนั่งต่อไป ต่อไป
อ่ะนั่งลงนั่งลงรอเพื่อน อ่ะคนสุดท้ายไปเร็ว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 
ไปเอาเร็ว คุณไปไหม
ไม่พี่โกง
ขวาก่อนขวาก่อนเลย
ขวาขวาก่อนขวา
แล้วตัวไหนวะ
แล้วก็ซ้าย
เฮ้ เฮ้
อ่าทีมที่สองชนะ
ภาษาไหนพี่โกงยังวะ
ไม่เป็นไรทีมนี้ก็เก่งเหมือนกันปรบมือให้ตัวเอง
ตี เมื่อกี้วิ่งสามหางจริง
อ่าต่อไปครูจะให้มาเป็นขั้น
อะไร
ปฏิบัติแล้วลุกขึ้นทุกคนลุก มาใครทีมไหนจะฝึกก่อน
ผม
ผม
ทีมผม
ทีมที่หนึ่งทีมที่สองนั่งลงเลยนั่งลงหน้ากระดาน
ทีมที่หนึ่ง โอ้เงินจะทีมอุ้ย เตะได้ด้วย
ทีมที่สองนั่งลง นั่งลงตรงนั้นห้ามขยับเขยื้อน นั่งตรงนั้นแฟมนั่งลงคุณนั่งลง มาทีมที่หนึ่งมาอยู่ฝั่งนี้ เข้าไปทีละสามคน ใครจะเข้าไปก่อน
ดูเด็กจะไป กราบไหว้ขอปู่
ทีละสามคน
อยู่ดีๆก็อยากศักดิ์สิทธิ์
คุณจะโยนตะกร้อไปให้แล้วให้พวกเราโต้กลับมาอีกสองคนมาตามทุกช่วยครูมา
เห็นแค่ผัว คือเด็กธรรมะธรรมโมทำบุญที่
ทั้งหมดห้าลูกนะอ่ะลูกแรก
นะครับพี่ ครับควายถึงถึงหาค่ะ
อะไรกัน อ่ะ
อ่า
ช่วยกันช่วยกันให้ให้เป็นทีมถ้าเกินไม่ได้สามจังหวะก็ได้มา
เออกูขอโทษ ศาสนาพุทธที่ไม่เข้าโบสถ์จะบาป
เออ
มันไม่บาป
ไม่ยากแบบนี้แหละอ่ะตามตาม
ไม่ถึงตายหรอก เออศาสนาพุทธไม่เข้าวัดยังไม่บาปเลย เบอร์
อ่าดี
แค่พนมมือพนมไม่ได้แค่สปีดนะนะ
อ่ะอีกอ่ะอ่ะต่อไป ธง โอ้
ปีดได้วะ
โอ้ภูมิไปเข้าแทนพงพงมาตามมาสลับกันจะได้เสร็จเร็วๆอ่ะ
มันไม่ได้หรอกครู เจ๊ตาถูเถอะ
ต่อไปอ่ะพงคุณรีบเข้าไปภูมิ
ไปเลยไป
เออ นี่ค่าแรงสามจังหวะแบบนี้ช่วยกันก็ได้ในทีมอ่ะเสือ
มามามา
เออ นี่การเล่นเป็นทีมมันต้องแบบนี้ ต่อไปเสือออกมาขิงเข้าไป
อยากลงทีมไปอยากลงทีมเว้ย
อ่ะ
มีทิ้งดอกขึ้นทิ้งดอก
คุณคุณภูมิภูมิภูมิ
ผมไปแล้วกูไปแล้วนะ ผมเตะเลย
ไม่เป็นไร
ผมมาทีมคุณไหม
ไม่
อ่ะต่อไปขิงเด้อขิงให้ได้เด้อ ขิง เอาใหม่เอาใหม่อ่ะขิงใหม่
อ่าโถตีครูครับ
อ่ะแก๊งแก๊ง อ่ะทีมที่หนึ่งไปนั่งพักทีมที่สองมาทีนี้
คุณกูกูด้วยเอาไอ้พลอยมา
แกมากนี่แก๊กแก๊กแก๊ก
เตะมาเสือ
ไอ้พลอย
ไปไปนั่งพักเด้อนั่งพักรอแข่ง
มันพ่อแต่มันตาย แล้วตายยังไงมันก็เปลี่ยนนะ
เออหัวใจมันตาย
ถ้าอยากแข่งไหม
มันตายอยากแข่งอะ
อ่า คุณคุณ
แต่ว่าต้องพิมพ์กูตัวสิ
ออกไปก่อนปสี่ครูถ่ายคลิปอยู่
บักเบี้ยบักเบี้ยต้องยีเปิ้ลมันทำควยอะไรวะ
เบีย ไม่ไม่ไม่เปิ้ลไม่เกี่ยวเปิ้ล
ออกไปก่อนออกไปก่อน
เอาเปิ้ลเกี่ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
sorry sorry sorry
อีพึ่งนี่แหละ
เออเอาไปกลางอ่ะแซม
ตัดให้กู
ชอบเสือก
ไม่บ้ามึงคุณ แล้วคนอื่นไง
ไปคอย
แต่กูว่าคนเดียวได้ ชิมตะวงเนาะ ไม่ได้เหมารวม
ดีแล้วดีแล้วอ่ะคุณอีกครั้งหนึ่ง
มีคนเดียวมันก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ไปช่วยกัน
พูดมากขึ้นหายแน่
โอ้โหมาเสือมา
มีคนเดียวในทีมแล้ว
ไม่อยู่คนเดียวแล้วมันดรอป
ไปทีมทีมไปแทนคุณก่อน
เดี๋ยวนี้พ่อกันไหน
ไปพึ่งเด้อ
เป็นยัง
ไปเลยวิ่งวิ่ง
เดี๋ยว
อ่ะแซม
แม่ เตะป่าไว้นี่ ก็ไม่เอาให้เอา น่ะไม่
อ่ามาคุณกลับมา
หน้ากูนะ
คุณมาตามแล้วก็ช่วยครู อ่ะพิมพ์
อ้าวคุณไม่มีตะกร้อเตะไปเตะหินเหรอ
บอกคุณมันก็เป็นรอนำบอล
อ้าว
ไม่ตะกร้อ
ยังไม่ได้เลย
เอาคุณตะกร้อเลย
ขอโทษ
โอ้ยเนาะ
อ้าว บอกให้ทีมส่ง
ไปไปตามมาไป
สั่งส่งเบา
ได้ลงแล้วเว้ย
ๆมาทำไม
มา
มาทำไม
เอาไปไปไปแทนแซม
เสือกไปเสือกเสือก
แซมมาตามช่วยครูมา
เสือกเสือกเสือก
ไปไปแทนแซมด้วย
เสือกเสือกอย่างนี้มันก็หนีเขาไม่ได้
อะไร
มันก็หนีคนเลย
อะไรครู
ก็ได้
มาตามตะกร้อช่วยครูมาให้เพื่อนเตะเอาไปอย่าไปเตะ
เอ๊ะตาเอาว่ากูบอก
ลองเตะดูไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวมาแล้วมันก็เตะ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
ฟังเนี้ย
กูโยนมาใกล้ไป
เออ
ก็วิ่งเข้ามาสิวิ่งเข้ามาใหม่ เออให้มันดู ไปแล้ววิ่ง
เลย
อีพี่มันตะกร้อตรงนั้นให้กูดิ
ทำมึงเบาๆเอง
เอามาทีมอีก
มึงเบาๆเองแรงจัง มึงไม่เจ็บอะไรต้องไง
ใครจะเอาก่อน
เก่งจ้า
เอออ่ะพลอยอ่ะ เออ อ่ะคราวนี้มามามาลงทีมแข่งกันเลยทีมหนึ่งกับทีมสอง
มา มา
เลือกตัวแทนมา
ทีมทีมเขามึงไม่ได้ทีมกูไอ้สัตว์
ตัวแทนทีมที่หนึ่ง
ทีมมึงไอ้ตัดจะเออ
ไงตัด ทีมเขามึงไปช่วยเขาไป
สามคน
นั่นพูดใส่ฟังอีกโอ้ตำแหน่งของตำแหน่งรอปิน
ตัวแทนทีมที่สอง
พี่เองตั้งให้
ใครจะเป็นตัวแทนตัวแทนทีมที่สองสามคน
ไปอังมากเลยเลย
เลือกมา เข้าวงอีกวงใครอีกคนนึงฝั่งนี้
ใครจะเล่น เอาได้ ดาวดาวมาโยนหน่อยดาว
มาเอา
ดาวนั่นไหนครับ
มามาดาวมา
นี่กูทำแบบนี้เลย
อย่าอย่าทำเน็ตแบบนี้ไม่ใช่มันจะฟาวอย่างนี้
อย่าจ่องเมตรสิเสือพาครับ
จะจ่องเนสทำไมวะนี่ดิ
เดี๋ยว ทีมใครได้เสิร์ฟกู
อ่า
ขอเสือก่อนจ้ะ
ให้หัวหน้าทีมเอาหัวหน้าทีมมาเขาจะเรียกหัวหน้าทีม
ไปคุณไปไหน
ถ้าการแข่งขันจริง
มาหัวหน้า
หัวหน้าทีมเอาคนอื่นออกไปก่อน
เอ้ยผมมายืนรออยู่ชั่วโมงนึง
เป่ายิงฉุบอ่ะ เลือกแดนหรือเลือกเสิร์ฟฮะ เอาแดนไหน
ตัวทางนู้นครับ ดาวโยนดาว
เอาโอเค
ตัวทางนั้น
ฟังก่อน
ตะกร้อวาง
ถ้าก่อนที่จะเสิร์ฟต้องฟังกรรมการขานแต้ม
โอ้โห เดี๋ยว
เสือ
ศูนย์
มาดิ
เสือเสือ
ศูนย์แบบนี้ถึงเสิร์ฟได้ถ้าเรา
สิ
ลงมา
เสิร์ฟก่อนจะเป็นการฟาวล์นะเขาจะเริ่มใหม่ห้ามเท้าออกจากนอกวงกลมแล้วคนที่ไม่ได้เสิร์ฟก็อยู่ในเสี้ยว
ถ้าเราเสิร์ฟก็อยู่ในวง ครูครับ ครู สามเปลี่ยนเหรอครับ
โอเคสามเปลี่ยน อ่ะเล่นไปหนึ่งศูนย์ศูนย์
เฮ้ย
อันนี้เอาเท้า
ก็ไม่ได้ มาดิ
เท้าห้ามออกจากวงเอาใหม่ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะอยู่ตรงไหนของสนามก็ได้แต่ฝ่ายนี้ต้องอยู่ในวง
อะไรครัวใหม่บ่
ไปจะเอาใหม่ครับหนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
พี่ดาวมาแล้ว
อ่า แบบนี้ก็
โยนเลยละ
ก็เสียแต้มเพราะว่าเราเสิร์ฟออกคุณอย่าไปโดนเน็ตสิมันจะฟาว
ไปนึงมาแป๊บนึงรอทีมผมก่อน
ศูนย์สอง
โอ้
อ้าวแบบนี้ฝั่งนี้ได้คะแนนเพราะว่ามันโดนแก๊งแล้วค่อยออกอะขิงตามมาขิง
ไงไม่เป็นไร ไม่เป็นไรต่อ
มากู กูล็อกกี้
อ่าต่อไป
โยนมันหอได้ไง
ฝั่งนี้จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟเหมือนกันห้ามเท้าออกจากวงฟังกรรมการขานแต้มก่อนค่อยโยนเข้าใจ
คุณแน่ๆคุณคุณได้
เห็นว่าหมอเขาตบแล้วกู
ไหมเท้า ห้ามเหยียบเส้นด้วย
เห็นหมอเขาตบแล้วเว้ย
แก๊งแก๊ง
สองหนึ
ฟาดฟาดลงไป่ฟาดลงเนี่ย
ง
เห็นหมอเขาตบละ
อ่านว่าจะให้เขาจะคล้องเสือบนขาเขาไหม
หมอเขาตบ หมอเขาตบ
สองสอง
ไอ้แก
แก๊งอย่าเหยียบเส้น อ่าฝั่งนี้ได้สามสอง
ไอ้บังตบแก สี่แล้ว
เอาสลับมาฝั่งนี้เอา
เดี๋ยวพี่บอกพูด
สามสาม
ต้องระวังต้องแก๊ปเลย
ฮะ
เสียไปกันเนาะ
เดี๋ยวมาให้กูหน่อย
เฮ้ย กินเอ็มกินกินกิน
ฝั่งนี้ได้สามสี่
บ่ายสาม
อ่าอีกลูกหนึ่ง คุณเอาไปให้เพื่อนหน่อยให้ดาวหน่อย
ไหนมันตก
ใช้มือส่งเวลาส่งตะกร้อกิ้งไปกับพื้นอย่าโยน สามห้า
เออ
กินเอ็ม
อ่า
พอก็ต้องเสียใช่ไหมเสียบ้าง
พ่อพ่อแบบนี้มามาวงกลมเราจังเตะยำแล้ว
ไอ้เราไปไป
มามา
อะไรบันนี้คุณครู
เริ่มก่อนโดนหักหลังนั่งวงกลมมาเหมือนเดิม
แล้วขอหน่อย
มาครูจะทักครูจะค่าสรุปบทเรียนแล้ว มามาเข้าแถว
ไม่ลงเอา
มาขิงกับ ผู้
หนูต้องไปด้วยไหม
แล้วเลยหายครูต้องเอา
เดี๋ยวมันจัดตั้งมากูสั่ง
ทำอะไรคะ
เออไม่ผิดมาขิง อ่าไปวงกลมไปวงกลมเข้ามาขิงเข้ามา เอา ให้ให้ห่างกันสองช่วงแขน
เออ เออ เออเอาเหลืองเงินแลนมาเร็วเร็ว
อ่า เออ
เอีย
มือลงมือลง
เอีย อี
ทั้งหมดนั่ง
อีกับ
นั่งนั่ง
กูไม่จับ
อ่าทุกคนยื่นขายื่นขาไปเหมือนเดิม
กูไม่จับ ไม่ขี่ยังจับไปไหน
กูครับผมจะด่าไปนั่งเนี่ย
ยื่นยื่นขาไปเหมือนเดิมเหมือนข้างก่อน
เปรี้ยวสารเอาตี ครูใกล้หมดเวลาเอาเหลืองเงินมาเร็วๆเนี่ย
แล้วก็ก้มแตะปลายเท้า
ใกล้หมดเวลาเรียนเริ่มขาช้าแล้วครับทำอะไรไม่ได้
ถ้าใครแตะไม่ถึงก็แตะตรงหน้าแข้งก็ได้
กูแต่ถึงหรอกกู
นับหนึ่ง นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกัน
ที่ผมทำเหมือนนายแก๊ง
กูก็เอา
เขาบิดเลย
หนึ่ง
เขาก็มาถึงกูจะเอาลูกเขาไป
สอง สามนับช่วยกัน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบต่อไป พับขาด้านซ้ายเข้ามา
เก็บแล้วรู้ไหม
พับขาด้านซ้ายแล้วก็ยื่นขาด้านขวาออกไป
อู้สบาย
อ่านับ
หนึ่งสองสาม
สามสี่ ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอออ่าเปลี่ยนสลับข้าง อย่าอย่าให้ขาเข้าไปใต้ขาให้เอามันชิดกันเฉยๆเออ
เอาไปใต้ขาเลยวะ โอเคตอนที่มึงครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เออ อ่าต่อไป กางขาออกเลยกางขาออกกว้าง แล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้า ด้านหน้าอ่านับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต่อไปพับขาเข้ามาให้เท้าชิดกันแบบนี้
ว่าแล้ว
แล้วก็จับเท้าก้มลงไป
จะบอกตัวเอง
นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สอง ต่อไปเอาขาข้างซ้ายตั้งขึ้นแล้วขาข้างขวาขึ้นแบบนี้โอ้โห
อ่าขาตั้ง
บิดบิดบิดขาข้างขวาลงไปให้มันตึงๆตรงนี้
เอามือลงไม่ได้
นับ
ชิว
สามสี่ หกเจ็ด สิบสลับข้าง บีบให้มันตึงๆให้มันรู้สึกตึงนะ ให้รู้สึกแบบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาโอเคนั่งท่าตามสบาย
สี่ เอ้า
ภาษาน้องมีจังหวะ
คาบนี้เราเรียนทักษะอะไรกัน การ การลงทีม การลงทีมใช่ไหมเสือ เขาเล่นทีมละกี่คน
สามคนค่ะ
คนเสิร์ฟต้องอยู่ตรงไหน
สาม
แล้วคนโยนกับผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งล่ะ ต้องอยู่
ซ้ายขวา
อยู่นอกวงได้ไหมนอกวงได้ไหม
ได้
ถ้าอยู่นอกวงจะเกิดอะไรขึ้น
เก้า
เออ วันนี้เราสนุกไหมที่ได้เรียน
มาพอจังหวะ
นอกจากเหนื่อยกับร้อนแล้วได้อะไรบ้างวันนี้
ได้ตังค์แม่แม่แม่
เออ ได้ความรู้แล้วก็อะไรอีก
ได้ได้ตังค์
อะไรนะ
ได้สุขภาพที่ดีขึ้นไหม
ได้ เพราะว่าเราได้ออกกำลังกายไง แล้วเราก็ได้ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม เออ ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปฝึกที่บ้านเวลาปวดแขนปวดขาล่ะ อ่า วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ความร่วมมือ อ่าหัวหน้าห้องบอก แล้วเรียนทั้งหมดได้ ความเคารพ
ขอบคุณครับ
ไปแยกย้าย
เย้
อะไร
โอเค